นะถ่ายตรงเนี้ย slope slope
ไปซิดนีย์ เอายัง
รถไฟเมืองซิดนีย์นะครับมีสองชั้น โรงแรมฮิลตัน เข้าไปใกล้ๆม้าเลยสิ
เข้าไปใกล้ๆ
ร้านอาหารมาเลเซียยืนเข้าคิวกันยาวเหยียด
หน้าตา
Watermelon.
เปิดได้เปิดได้อันนี้เปิดได้
บอกว่าให้กินที่นี่ดันดันมาทำ
เออไม่ทำไมมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยว
เออ
เหมือนกันป่ะ
เดี๋ยวน้องบอกเขาให้
นี่มันไม่ใช่เย็นนี่หว่า
ใช่ใช่
เออแล้วทำไมมันไม่มีน้ำแข็งวะ ให้เขา
มาเลยเรากล้องมาถ่ายซิกูเห็นถ้วยนี้ละ
กูตกใจ นายว่าไม่มีแค่มะม่วงเหรอแล้วมีอะไรอีก
เจ้า
เฮ้ยไม่เห็นเหมือนกับเขาเลยอ่ะเลย ทำไมจ่ายจ่ายเงินนานวะวันนี้
ก็เมื่อกี้ดูดิยาวเหยียดอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอานั่นขึ้นมาก่อน
ขอช้อนเข้ามาหลายอัน
ช้อนเดี๋ยวสองช้อนขึ้นมาแล้วก็ตักขึ้นมาเออ
เธอเธอใส่อะไรเผือกเหรอ
แม่อันนี้ของแปะ
ของจริงของปลอมมันไม่เห็นขยับเลย
โอ้ย ของปลอมมะ
เออ เฮ้ยนกเหรอ
เอาก็ไปอยากให้ขยับอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
เขาก็จะช่วยให้ขยับไง
มันไม่มันไม่หายใจมันจะใช่ของจริงเหรอไอตัวนั้นน่ะใช่
เอออาจจะไม่ใช่ก็ได้ว่ะ
อ่าตัวนี้ใช่
ตัวนี้มันไม่ขยับ
ตัว
เฮ้ย
ตัว
นี้ขยับ
แต่ว่าเขารัดรัดอ๋อเออใช่ใช่มันของปลอมเพราะว่ามันรัดไอ้นี่ไว้ไงกลัวว่ามันจะอ้าออกแน่เลย
ไม่ใช่
ของปลอมของปลอม
กลัวว่ามันจะไปกัดตัวอื่น
ไม่เกี่ยวอ่ะ
มันหายใจมันหายใจมันหายใจ
โอ้ยนี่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 เออนี่นี่นี่มันกระดิกอยู่มันกระดิกอยู่
ไหน
มันกระดิกอยู่นี่ไงตรงตรงหนูเล็กๆเห็นป่ะตรงข้างๆตามันอ่ะ
มันหายใจ
มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
กินได้ทั้งโอ้ยถ้ากินตัวนี้คงอร่อยมากเลยนะมันกล้ามมันอ่ะ
ไม่ใช่อร่อยเนื้อเยอะ
ฉันว่ามันแก่แล้วอ่ะ
เอออันนี้มันมีบอกไอ้อันนั้นบอก
มันจะมีบอกว่าตอนนี้ถึงไหนถึงไหนละ
เราเป็นชนชั้นสูงเพราะเรามากับเจ้า
ฉันบอก
<laughs>
น่ารักจังเลย
อ่าค่ะเจ้า
เฮ้ยนี่ของเราหมดเลยเหรอ
เออ
ก็มากับเจ้า